รองเท้าคู่ละยี่สิบบาท
เอาละผมขอลองได้ไหม
ไหนลองไหม
ผมขอก่อนลูกขอก่อน
<laughs> ลุงอยากได้อุ้ยตัวละสิบบาท
อุ้ย เจ๋งอันนี้ติดหรือต้องเสี่ยงอ่ะ
อ่าหาแบตหาอะไรมาลอง test เองได้เลยอ๋อ
อ๋อ
Film Yahoo เรากำลังจะไปตลาดนัด
เดมิว
เดอะมิลล์รังสิต ตลาดมือสองเดอะมิลล์รังสิตเวลาของมือสองวินเทจวินเทจกันช่วงนี้รู้สึกอินไอที่แบบวินเทจมาก เพราะฉะนั้นเราจะไปดูว่า
เพราะว่าอยากอยากดูของแต่งบ้านด้วย
อ๋อใช่อยากดูของแต่งบ้านด้วย
แบบเออเผื่อเผื่อมีอันไหนที่มันตรง taste เราอาจจะหยิบมาก็ได้
แต่ว่าตอนนี้เสียงดังมากและรถติดมาก ว่าไปที่เมเจอร์ก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยเรียกแท็กซี่ไปต่อ ตอนนี้ฝนอ่อย
ไม่อ่อยคนกรุงเทพไม่เรียกอ่อย
ฝนตกปรอยๆ ฝนตกเล็กๆเล็กๆ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราจะไปเดินฟิวเจอร์ก่อนสักพักแล้วเดี๋ยวก็ค่อยเรียกแท็กซี่ไปตลาดรอฝนหยุดก่อนทำไมฝนชอบตกเวลานี้ทุกทีเลย
เออเวลาเวลาเนี่ย
เวลาเราจะทำอะไรฝนมันต้องมาขัดจังหวะทุกทีเคไม่พือ
แต่เดี๋ยวแป๊บเดียวก็หยุดละ
เดี๋ยวก็หยุดแล้วนี่เราลงมาแล้วเพราะฝนหยุดตกแล้ว พร้อมไปลั่นที่ตลาด
เดี๋ยวมีงู
เดอะมิลล์รังสิต ขอบคุณค่ะ ไปตลาดนัดเดอะมิลล์รังสิตค่ะ
อ่าใช่ครับใช่ครับ
ใช่ค่ะ อ่า
ซ้ายเพื่ออยู่บนทางคู่ขนานถนนพหลโยธิน
อ๋อจริงเหรอตอนนี้เรามาถึงที่ตลาดแลู
ย ดี้ใจเร็วๆรีบๆเดินดีกว่าเดอะมิลล์รังสิต
ว เดอะมิลใช่ไหม โฟนแบบว่าอยากเดินกิ๊กกิ๊กกิ๊กแล้วเนี่ยนี่แค่เปิดมาก็ฉ่ำละ เปิดมาก็ฉ่ำละ
เปิดมาก็เจ๋งแล้ว
โอเค ไปดูด้านในกันว่ามีอะไรบ้าง
เฮ้ยนี่เข้าร้านนี้ก่อน
ขนาดนี้เลยเหรอ มียันคอมพิวเตอร์อะล่าสุดมีทุกอย่างของจริง
มีแบบล้อล้อรถ <laughs> แล้วแบบ
มีล้อรถ
หมวดหมู่มันแบบหมวดหมู่มั่วไปหมดเลย
อันนี้น่าจะเป็นโซนแบบพวกแบบว่าละ ของเครื่องยนต์ something เราอยากไปโซนแฟชั่นสไตล์
มันไม่มีโซนเว้ย
หรอไม่มีโซนหรอ มันยำยำหรอคนเยอะอยู่นะว่าไป
ราคามั่ว
ของเยอะมาก หมวกเท่ โฟนอุลตร้าแมนโฟนอะ
เชี่ยอุลตร้าแมนเท่าไหร่ไม่รู้อ่ะอยากได้
<laughs> เดี๋ยวนี้โฟนมันติดอุลตร้าแมนงงมาก นั่งดูการ์ตูนอุลตร้าแมนต่อสู้กับสัตว์ประหลาดเบบี้อูดใช่ปะ
อุลตร้าแมนเบบี้อูด
เอา <laughs>
อุลตร้าแมนเมบิอุส ไปเถอะหนุ่มน้อยผู้กล้าหาญ ไปยังโลกมนุษย์
ตัวนี้เท่าไหร่ครับ ครับผม
เสื้อ
สองร้อยเหรอ ผมขอลองได้ไหม
ไหนลองไหม โอ้ตัวนี้สองร้อย ถูกมาก
ผมขอก่อนลูกขอก่อน
<laughs> ลุงอยากได้ นี่อุ้ยตัวใหญ่ด้วยอะโฟนอะไซส์เสื้อหายากมากเพราะว่าโฟนตัวใหญ่
โคตรจัด ลองไหม
สวยหล่อไหม
เอา
<laughs> เออ
เอาใส่ใส่ถุงให้หน่อยครับ
ใส่แล้วเหรอได้มาแล้ว ตัวแรก ยังไม่ทันได้เดินเลยได้แล้ว
ครับ
ขอบคุณค่ะ
อ้าวยังจะเอาอยู่
<laughs> อุ้ยแต่จริงๆอ่ะถูกมากปกติเสื้อยีนอ่ะหาสองร้อยแทบไม่เจอแล้วนะ
บอกแล้วเหมือนที่มิชลิน
อะไรนี่คือโซนอาหาร
ไปตรงนู้นดิตรงนี้อาหารแล้ว
อ๋อนี่อาหาร
เออ
ต้องต้องไปฝั่งนู้นอีก
เออฝั่งนู้นนะของเสื้อผ้า
ล่าสุดที่นี่เจอขายยันฟีโน่ ขายรถด้วย ค่ะ <laughs> ขายทุกอย่าง
เขาขายฟีโน่ด้วยนะ
ขายรถด้วย จะมีอะไรอีกที่คิดว่าไม่คิดจะขายที่นี่แต่ก็ขาย
ดูโน้ตบุ๊กยังขาย
ขายโน้ตบุ๊กเหรอเออ ขายโน้ตบุ๊ก
ทำเกิน
ฉ่ำเกินแต่โฟนอุลตร้าแมนโฟนมีไหม
โอ้ไม่มีมีแต่มีแต่โดเรมอน
ติดมาก
เฮ้ยดู โคตรเจ๋งทุกคนแม่ง
ลองแนวรองเท้า
ยังไม่สนยังไม่สน
ชอบเก่าๆอ่ะ
ชอบแบบหนังๆหน่อย อันนี้คู่เท่าไหร่ครับพี่
ร้อยห้าสิบ
แต่มันเล็กเลยนะ
อ๋อ
สี่สาม
เท้าโฟนใหญ่
เออใส่ไม่ได้ของครับ
อุ้ยแต่เนี้ยสวยอ่ะ
นี่มันนาฬิกาบ้านเลย
ใช่สวยไซส์ไม่มี คนอะไรตัวใหญ่เท่ายักษ์
หกร้อยเมื่อกี้ถ้าต่อได้ได้สักห้าร้อย
ของเก่าจัดมาก
เฮ้ย
แผ่นหนังเหรอ
แผ่นเพลงอะ แต่มีแผ่นนะไม่น่ามีแผ่นนะเอ้ยมีไม่มีแผ่นด้วยว่ะที่จริงถ้าซื้อไปแต่งบ้านก็ได้
นี่ เท่นะ
แบบเออแผ่นหนังแบบเก่า
เออซื้อมาดิ
เจ้าของ
อุ้ยตัวนี้เท่
เท่ปะไม่เป็นไรอ่ะเขาเขาเพ้นอะหลายราคาคือเขาไม่ติดราคา
หลายราคา ไหนเขาจับ อ๋อเขาเพ้นท์อย่างนี้เลยอ่ะ
ใช่เป็นลายคอเพ้นแต่ห้ามซักนะ
ห้ามซักเลยนะ
โปโลจีนเป็นของโปโลอะต้องถามต้องถามเขาเหรอแล้วเจ้าของเขาอยู่ไหนคนนี้ปะ
ต้องถามเจ้าของ ไม่ใช่คนนู้น <laughs> หาเจ้าของไม่เจอ
เจ้าของอยู่ไหนนะ
คนนู้นหรือเปล่า
นู่นเปล่าหลังรถเปล่า
เออหลังรถหรือเปล่า
เอาห้าร้อย
ห้าร้อยตัวห้าร้อย เฮ้ยแต่มีเสื้อหนังด้วยนะ feel แบบเสื้อหนังสไตล์
เพราะแบบร้านนี้ต้องได้ เฮ้ยนี่ซื้อใส่ได้
เนี่ยเหรอ
ฮาร์เลย์เฮ้ยเป็นฮาร์เลย์นะ
นี่ส่วนมากเป็นเสื้อ
แขนยาวอะ
เสื้อสุดเท่อะแต่ร้านนี้สองร้อย
ซื้อไปยีนใส่ไหม
โอ้ยเสื้อยีนฉันมีเยอะแล้วนะ
อ๋อร้านนี้สองร้อยเหรอ
จริงๆแล้วอะ อืม แต่เฟี้ยวเกิน มีผ้าม่านด้วย
เราอาจจะซื้อผ้าม่านไปเปลี่ยนที่บ้านก็ได้
อืมผืนละร้อย เนี่ยรองเท้า
เฮ้ย เท่าไหร่อ่ะ
แต่รู้สึกว่ามันจะเท้าโฟนจะใหญ่ไป
จริงมันใหญ่
ตีนโฟนใหญ่นะคะ หาใส่ยากมาก
จริง แย่โคตรแย่เลย
<laughs> อุ้ยกระเป๋าเท่
ถามว่า นี่น่ารักอ่ะ
ลูกบอล
นาฬิกา อันนี้สิบบาทยี่สิบบาท
อุ้ยคนดูหมา
อันนี้ขายไหม
นี่ไม่ขาย ตอนนี้ไม่ขาย อ๋อฝั่งนี้สองตัวร้อย
เฮ้ย เจ๋ง
เดี๋ยวปะ
เจ๋ง
มีตัวเดียว
โคตรเจ๋งอ่ะถ้าใส่กางเกงยีนอ่ะ
เออเฟี้ยวอยู่นะ
ใช่ป่ะเจ๋งไหม
อ่า คิดว่าจะได้อันนี้เป็นร้านแรก
หนึ่งร้อยอะลองลอง
เจ้าของเจ้าของติดมาก
ลองเป็นห้าสิบ พิมพ์ดูแม่งเกงเผื่อเป็นไซส์พิมพ์อะ
นะ
ดี วาย
กางเกงห้าสิบ แว่นวินเทจสไตล์
โอ้แว่นสายตา
อ๋อ เอาไว้สตาร์ วิไลออนคิง
แบบ นาฬิกาโคนันนะที่ใช้ยิงใส่คอ
หรอ
คอไอ้นักสืบอะ
ห้าบาทเองอ่ะ อุ้ยแจกันนั้นสวยคนดูตรงนี้
อันไหนวะ นี่เหรอ โอ้วินเทจสุดเหมือนร้านมาเลย
เยอะจนเลือกไม่ถูกเลย
เยอะมาก
ร้อน
เหงื่อแตกคนอื่นไม่ร้อนหรอกคนร้อนกว่าชาวบ้านเขา
โอ้ลาบูบู
อันนี้
ลาบู
ลาบูแบ้
ลาบูบูโฟน
ขอโทษครับ ไปพูดลาบูแบ้ใส่เขาเขาหัวเราะเจ้าของ
เจ้าของขำมาเลยพุ่งเลย ไปบูลลี่ลาบูบูเขาได้ยังไง
อ๋อ โคตรสวย
เฮ้ยแว่นสีน้ำตาลอ่ะแว่นตัดสีน้ำตาลอ่ะโฟน
ลูกเขาขำ
เนี่ยของแต่งบ้านอุ้ยมีไม้กอล์ฟด้วยอ่ะโฟน อ่ะ ของเล่น
มีแว่นด้วย แว่นสวย
สายตา ศิลปะโซน
มีดินสอสิ เฮ้ยถ้าเป็นตอนเด็กนี่เราอ่ะน่าจะเหมาหมด
โอ้โห เออจริงๆเราชอบเครื่องเขียนมาก แต่ว่าพอซื้อไปอ่ะ มันไม่ได้ใช้เลยเว้ย เก็บดองไว้เต็มห้อง
แต่ก็จะลง
ใช่ แล้วตอนนี้ไม่มีที่เก็บแล้ว <laughs> ขอผ่านก่อน ไหนรองเท้าไหน
มะลิ
คู่นั้นเหรอ
มะลิ
เออดูใหญ่ดีนะเท้าคนน่าจะถึงอยู่
จริงเนี่ย ต้องถามเขา
เจ้าของคนนู้นหรือเปล่า
คนสองคนอ่ะ
พี่ต่อนี่ก็อยากได้ต้องต่อพี่ใช่ไหม
อยากได้ต้องต่อเออ
สี่ร้อย
เออต้องต่อ
อะไรอะไร
อ่าพี่ต่อครับใช่พี่
อ่าต่อลองต่อ
สามร้อยสามร้อย
จับหาสาม ผมขอพี่สี่ร้อยจบปิดที่สี่ร้อย
สี่ร้อย
มีไหม
สามสามแปด
โอเคไป
ว้าย
ไปอย่างนี้ได้
อุ้ยนี่ใจ
เฮ้ยเดี๋ยวผมขอลองก่อนได้เปล่า
ใจปั้มมาก
ได้
ผมยังไม่ได้ลองไงนะ
อ่ะลองก่อนลองก่อน อุ้ยคุณลุงใจดีมากให้จากห้าร้อยเหลือสามร้อยแปดสิบนี่ไงค่ะเขาเก้าอี้ไหม
โอ้ย โอ้พอดีเลย
อ่าเนี่ยเจ้าเจ้าของ
พอดีเลยเห็นไหม อ่าต้องต่อ
อ่าจริงๆแล้วพี่พอเราไปที่อื่นนะมันจะได้แบบว่าเออรู้เขารู้เราจะต่อใช่พี่
อ่าต้องต่อต่อถามไปก่อนเนาะ
สแกนได้ไหม
ได้ครับได้
รถโหดสัตว์
คนจริง
เฮ้ย
โอเคขอบคุณค่ะ
ขอบคุณมากพี่
นะครับ
ครับ
เอาเงินกาครับ
ได้
โอเคครับ <laughs> ไม่กล้ากับพี่มันช้า
ได้
ขอบคุณครับ
เงินช้าขอบคุณค่ะได้รองเท้าเอาจริงป้าโฟนพี่มองแว็บแรกอะรู้สึกว่ามันเป็นของโฟนเลย
ใช่ป่ะคนแบบรู้สึกว่าแวบเข้าไป
คู่นี้ รู้สึกว่าใช่เลยรอรอโฟนอยู่เลยโห
แล้วพ่อค้าน่ารักด้วยรถโหด
รถโหดมากพ่อค้าน่ารักพ่อค้าน่ารัก
พ่อค้าน่ารักมากทุกคนดูเขาขายหมวก
หมวกแล้วเหรอหมวกเต็มห้องฉันแล้วนะ
หมวกเต็มห้องก็
โอ้ เออ กล้องเยอะมาก
ไม่ดิจิตอลมี
ดิจิตอล
เราต้องเสี่ยงอะเราไม่ได้เอาแบตติดมา
<laughs> ไม่ได้แบบติดมา
นี่ตัวเท่าไหร่ครับ
ตัวห้าร้อย
อันนี้ติดหรือต้องเสี่ยงอ่ะ
อ่าหาแบตหาอะไรมาลอง test เองได้เลย
อ๋อหาแบตหาอะไรค่ะ
อ๋อ เราไม่ได้เอาแบตมา
เดี๋ยวเดี๋ยวเอาแบตมารอบหน้า
เออว่า
เดี๋ยวมาดูใหม่นะคะ
ค่ะ
โอเคไว้เดี๋ยวรอบหน้าเอาแบตมาลอง test เขาบอกว่า
เผื่อเผื่อเผื่อฟุก
เอาแบตเอาเอาเมมเอาอะไรอย่างเงี้ยมา test เลยเองได้เลย
อุ๊ย ถ้าเกิดว่าเรา test แล้วมันได้ห้าร้อยนี่ถูกมากอะเพราะในเว็บเขาขายกันสี่พันเลยอะ
ใช่เพราะเป็นพันเพราะฉะนั้นเดี๋ยวรอบหน้า <laughs> วันนี้ไม่ได้เอาแบตไม่ได้เอาอะไรมาเลยไปกันต่อ
ไปกันต่อ
เจอร้านของจุ๊บจิ๊บโอ้โอ้โอ้คนเยอะคนเยอะคนเยอะ ของจุ๊บจิ๊บ
ถ้ามีบ้านนี่ซื้อป่ะ
เป็น feel ที่แต่งบ้านปะ
ใช่เนี่ยแต่งบ้านหมดเลยเหรอ
วันนี้แต่งบ้านหมดเลยเหรอ อุ้ยสโนปี้น่ะเต็มเลย
มีไก่ ตัวอะไร
ตัวละร้อย
อ๋อตัวละร้อยเหรอครับ
โอ้หนังสืออะไรพวกนั้นนะ
เฮียเฟี้ยวเนี่ย
เดี๋ยววะ
เออ ทีมใส่คู่ไหนได้บ้างอะ
มันดูใหญ่ๆหมดเลยอ่ะ หาซื้อยาก
ขอลองก่อนครับขอลองก่อน
โอ้ อันนี้หายากอันนี้หายาก
สายอะไรอะ ทำไมวันนี้รองเท้ามันฉ่ำอย่างนั้น
<laughs> อ๋อไม่ต้องขัดเลย อ๋อ
ลองลอง
พ่อค้าพ่อค้าเชียร์เต็มที่
ใส่ไม่ได้ ใส่ไม่ได้
ได้ไหม เล็กเหรอ
ขยายแล้วครับ เมื่อกี้เราไม่ได้เอามาแต่ว่ามันมันมีคำหนึ่งเคยบอกไว้ว่า ถ้าอีกสักสิบนาทีเรายังคิดถึงมันจะกลับมาเอา
อ่ะก็รอดูแล้วกัน แล้วไปทางไหนต่อเนี่ย
ตรงแบบ
อ๋อ มันมีอีกด้านหลังอีกเหรอ
มีแคตตาล็อกแบบมั่วซั่ว
มีอีกยาวไกลมากเวอร์ อุ้ยจริงๆตลาดนี้มันใหญ่มากเลยนะ
ใช่ มันใหญ่มากจริงทุกคน
เดินตอนแรกคิดว่าจะมีแค่อันเนี้ยล็อกสุดท้าย แต่ว่าไม่ใช่ มีด้านหลังนู้นอีก ต้องมีฝั่งนู้นอีก
เหงื่อออกหมดแล้ว
โอเค เหงื่อออกหมดละ
ไม่เดินไหนก็ออก
ประเทศไทยเดินไหนก็เหงื่อออก เนี่ยค่ะ อย่างที่บอกว่าช่วงนี้โฟนติดบ้าคลั่งอุลตร้าแมนมากเวอร์ แล้วก็มาเจอแผ่นอุลตร้าแมน
ดูดิลิขสิทธิ์นะเว้ย
ถามก่อนมีซีดีเปิดอะมีแบบเครื่องเล่นซีดีนี้อยู่เหรอ
วันไรเดอร์ เดี๋ยวยกที่บ้านมาที่บ้านมีเฮ้ยพี่ดู เราเคยมีนะ
อ๋อ ใช่ นี่เคยมี
ชื่ออะไรนะ อาโนไม่
อาโล
อาอาโล
อาโลน
อาโลนนะ
โอ้มีแต่แบบของแบบตอนเด็กๆทั้งนั้นเลยอะ
เออ
แต่เนี่ยอุลตร้าแมนเนี่ย นี่มันไอ้มดมดเขียวไม่ใช่เหรอ อ๋อนี่อุลตร้าแมนอีก
ไอแนวมดเขียวอุลตร้าแมน ไปทุกคน รู้สึกว่าเราดูใน YouTube เดียว
โอ้มีพัดลมด้วยอ่ะ เผื่อร้อนไง แบกกลับไปเลยรองเท้าสามสิบบาท
โคตรถูกอ่ะ
เสื้อตัวละสิบห้าบาท สุดมาก เสื้อตัวละสิบห้าบาท เสื้อยืด
เอาไหม
เจอ
ขับไปหน้าโครงการได้อยู่
เนี่ยคันเล็กเนี่ยคันเล็ก อ๋อไม่มีไม่มีที่ปั่น
ไม่มีไม่มีไม่มีที่จับด้วยไม่มีแฮนด์
โอ้
โอ้ มันมาโคตรพ่อโคตร
รองเท้า โหต้องไปรื้ออ่ะ
เออ อาจจะเจอขุมทรัพย์
สุดมาก
ไม่ได้อะไรเลย
อาจจะเจอก็ได้
เฮ้ย เฮ้ยเลนเลนทะลุ
อ้าวไม่มีเลน
ผมอาจจะไม่มีเลนนะครับอ๋อครับผม
แต่ว่าจะไม่มีเลน
นี่สายตา
เพียวๆโอ้
เสื้อตัวอะไรครับ
ตัวนี้ห้าร้อยครับ
แล้วรองเท้าคุณเนี่ย
รองเท้าทิกเกอร์พันสองครับ
อืมน้อยก็พันสอง
ลองดูได้ครับ
ลองดูได้
ลองดูได้ ดูได้เลยครับรองเท้าดูเสื้อดูครับ
ค่ะ
ของอเมริกาครับ แต่มันเป็นคล้ายๆว่า
อืม
มันเป็นของร้านอาหารน่ะ
อ่า
ทำแจกเด็ก
ทำแจกเด็ก
แต่ใช้ โรลลิ่งสโตนเป็นไอ้นี่ไง
อ๋อ
อ่า
สวงสวง
ของเล่นก็มีเยอะนะคะทุกคน
ไม่ใช่เรื่องของเล่นนี่ไหน กาแฟ
เจอร้านตัดผมชายฟรี อ๋อ ฟรี โฟนเอาไหม
กำลังตามฮะดีละ
อ๋ออ๋อเหรอ ดีแล้วเหรอ <laughs> ก็ว่าคนเยอะ
ดีละ
ตัวสิบบาท ยี่สิบบาท ตัวห้าบาท ก็มี
ต้องเลี้ยวขวาจ้า
ตอนนี้เราได้กินอาหารอร่อยนะคะ นี่แหละร้านนี้มีรองเท้ามือสองขายถูกสินค้าของแท้จากห้าง รู้ไหม
เออว่ะ
มันเท่จัง
คู่ไหน
คุณนนท์
ลองหน่อย
ลอง
ที่ไหนครับนั้นสองร้อยครับ
สองร้อยเอาทุกคู่หรือเปล่าครับ
คนละอย่างครับ
อันนี้อันนี้คู่เท่าไหร่
อันนั้นเหรออันนั้นเอาโดเหรอเอาร้อยห้าสิบ
ร้อยห้าสิบ โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวลองคู่ดู
ได้นะเอาโดเอาไปราคาสองคู่เดี๋ยวลดให้ร้อย แล้วเพราะว่าเดี๋ยวจะกลับบ้าน
ฝนจะตกแล้วเหรอ
ร้อยยังไงตัวเล็กสวยนะ เอาโดใส่ได้อยู่แล้ว
โอ้ เจ๋งเลย
เนี่ยมาดูอ่ะทีนี้มันหักได้เลยนะเอาโด
อ่าฮะ
เนี่ยดูดิ นี่เอาโดแท้
ว้าว
ว่ามันเป็นนี่เลย
ไอ้ร้อยห้าสิบถ้าสองคู่เท่าไหร่ครับ
อ่า ฮะ สองคู่ฮะสองคู่ไปสามร้อยจบเลย
สามร้อยเลย
อ่า
อ่าโอเค
มามามาเออกลับบ้านแล้ว
ไป ไม่ต่อแล้วไม่ต่อแล้ว
ไม่ต้องต่อนะ
<laughs> ไม่ต่อแล้ว
ต่อไม่ได้ละไอ้นี่ นี่ให้ถุงมาเลยไป
โอ้ขอบคุณครับ ทีมเขาให้ถุงเราด้วย
ให้ถุงด้วยเหรอโอ้โหขอบคุณค่ะ คนขายใจดีมาก คนขายใจดีมาก สามร้อย
ขอบคุณครับ บอกแล้วแต่แต่เขาก็ให้ราคาถือว่าถูกนะ
ถูกมาก
ใช่ไหม
ราคาถูกมาก
สองห้า
ตอนนี้
รู้สึกว่าเราพอหรือยังไงแต่เห็นของกินนี่อยากกิน
<laughs> หิวน้ำอ่ะตอนเนี้ย
อาหารซื้ออาหารซื้อน้ำ
หาซื้อน้ำก่อน
สักพักเราอาจจะออกแล้วก็ได้นะ
เออเพราะตอนนี้เราก็รู้สึกว่าด้านในเดินครบหมดละ
ใช่ใช่
ห้าร้อยเก้าสิบ
อ๋อ
เป็น feel เท่ เลยรู้สึกว่าเรา แวะรองเท้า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 อย่างเดียว
ทำไมเรารู้สึกบ้ารองเท้านะปกติเราเราบ้าเสื้อนะทุกคน
เราว่ารองเท้า เออปกติเราต้องมาดูเสื้อแต่วันนี้แบบได้รองเท้าเยอะมากๆ
ดูดิ ถือสามคู่แล้วเนี่ยรองเท้าอ่ะ
ทุกคนเราได้สีรองเท้าสีแดงมาอีกแล้วคู่ละห้าสิบบาท
อ่า
ห้าสิบบาทอ่ะเป็นไปได้ ขายรถ
แต่รถก็ถูกนะรถยังถูกเนี่ย
รถยังถูกทุกคนงงมาก ที่นี่ที่ไหนเนี่ยเหมือนย้อนไปอีกสิบปีที่แล้วอ่ะ
ใช่ไหม เฮ้ยแนะนำมานะ
ขายของถูกมาก รองเท้ายี่สิบบาทเนี่ยเห็นปะ
เฮ้ย เราสวยด้วยนะ โคตรเจ๋งอ่ะดูดิ
ยอมใจจริงๆที่นี่โอเคทุกคน <laughs> เดี๋ยวเราจะกลับละเดี๋ยวหาน้ำกินแล้วกลับละร้อนทุกคนกลับกลายเป็นว่าที่เนี่ยน้ำเปล่าหายากที่สุด
เฉยเลย
อะไรที่ไม่คิดว่าจะมีมีแต่ว่าอะไรที่คิดว่า มันจะมีแต่มันก็
ไม่มี
หายากมากไม่มีน้ำเปล่าเลยสัก
<laughs> อาจจะมีอยู่มั้ง
เจ้า ไม่มี
ไม่มีจริงปะ
หิวน้ำจะขาดน้ำแล้วอยู่ในทะเลทรายซาฮาราไปเอาไปซื้อข้างนอกก็ได้
เออ
ตอนนี้ด้วยความที่เรามาตลาดนี้ครั้งแรกแล้วก็
เราควรจะเรียกแก๊ปไหม
เอ๊ะ ตกใจ เรามาตลาดนี้ครั้งแรกใช่ปะแล้วเราก็ไม่รู้ว่าแท็กซี่เนี่ยเขารับหรือเปล่า เขามาส่งคนอ่ะ
ไปต่อไหมครับ
ขอบคุณค่ะ
เวอร์ ต่อเป็นเส้น เอาละฮะ
ตอนนี้เราถึงหอแล้วแต่ว่าแบบของแน่นมากของลุก อันนี้ได้กระเป๋ามาฟรีนะป้าเขาให้
เออ
ไม่มีถุงใส่รองเท้าก็ให้กระเป๋า
ยังได้กระเป๋าฟรีมา
ไม่รองเท้าเยอะมากอะถ้าไม่เบรกตัวเองนี่ได้อีกคู่แล้วเนี่ย
น่าจะได้โฟนก็น่าจะได้อีกสักสามคู่นะ
ถึงห้องและนี่คือของทั้งหมดที่ได้มารวมของโฟนแล้วก็ของเราด้วย
เอามาวาง โอ้คือมันเยอะมากเลยอะ
ดูดิ โห อันนี้คือตัวแรกที่เข้าไปแล้วปุ๊บได้เลยเพราะโฟนแบบมือไวมากแล้วแบบว่าไม่คิดว่าเสื้อยีนอะเราคิดว่า
เราคิดว่าห้าร้อย
ห้าร้อยห้าร้อยนี่ถือว่าโอเคแล้วถือว่าแบบราคาปกติทั่วไปแต่นี้ สองร้อยเว้ย
เออแล้วสวยมากอ่ะ
เนี่ย ถ้ามันเป็นผ้ายีนแบบใหญ่ๆอย่างเงี้ยไซส์โฟนอะตัวใหญ่เท่ายักษ์อะเออต่อไปสองพอเดินไปปุ๊บเดิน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 ปุ๊บไอโฟนโดนใจ
ใช่
คู่นี้
รองเท้า
ที่ลุงเขาลดให้จากห้าร้อยเหลือแค่สามร้อยแปดสิบ
เขา สามแปดสิบเพราะเราต่อ <laughs> เขาสอนเขาสอนต่อ
เพราะลุงเขาบอก เขาสอนต่อก็เลยสอนต่อได้สามร้อยแปดสิบ
<laughs> ไหนขอดูหน่อย
แต่คู่นี้รู้สึกว่ามันเป็นของโฟนแต่โฟนจับลองแล้ว
ใช่มันสวยนะ
เออรู้สึกว่าเข้ากันได้อะต่อไปสามเดิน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 เจอเสื้อเจอร้านเสื้อตัวละร้อย
สองละสอง เอาของฟรีอ่ะ อือฮะ
ไอโฟนก็บอกว่าตัวนี้ ใส่กับกางเกงยีนเฟี้ยวเออพอมาดูอะวินเทจจัด
ใช่ป่ะสวยนะเดี๋ยวดูดูป้ายด้วย
จัดเลยทรงแบบ วินเทจเลยนี่มีป้ายด้วย
เหมือนเป็นแบรนด์อะไรสักอย่างปะ
ตัวละร้อย
ผ่านไปละ
ได้เป็นรองเท้าคู่นี้อ่ะเป็นรองเท้าของพูม่าแต่เป็นของมือสองอ่ะแล้วแบบว่าขาย เขาขายถูกมาก
เขา
ร้านนี้ขายตกใจมาก
สองคู่เว้ยอันนี้คือของโฟนด้วยคู่หนึ่ง
ของโฟนด้วยคู่หนึ่ง
ร้อยห้าสิบคู่โฟนอ่ะ
ร้อยห้าสิบอันนี้ก็ร้อยห้าสิบเขาบอกว่าสองคู่เอาไปสามร้อยจบจบแล้วเขาก็
ก็ร้อยห้าสิบก็ร้อยห้าสิบก็สามร้อย
ก็ใช่ไงก็สามร้อย
อ๋อตอนแรกนี้สองร้อย
จริงๆนี่สองร้อยแล้วก็แบบซื้อสองคู่เขาก็เลยลดให้
อ๋อ
ก็เหลือแค่คู่ละร้อยห้าสิบอันเนี้ยของโฟนดูเป็นรองเท้าหนังนี้เลย
เออเฟียวนะ
เอาเนี่ยของเรารองเท้าพูม่า
เออ
เออได้รองเท้าแต่เหมือนว่ายังไม่ได้ซัก
ต่อไปเหลือของอันสุดท้ายละ
อันสุดท้ายเดินเดินผ่าน
อันนี้อันนี้นึกว่าคุ้มยิ่งกว่าคุ้มอะคู่นี้
ห้าสิบบาท
ตกใจไหม
ตอนแรกตกใจคิดว่าแบบคู่ร้อยอะไรอย่างเงี้ยคู่แบบแปดสิบนี่ก็ถือว่าถูกแล้วนะอันนี้ห้าสิบบาท
ห้าสิบบาทเราแบบไม่กล้าต่อ
แล้วแบบว่า เราอะอยากได้รองเท้าสีแดงอยู่พอดีที่แบบเป็นแบบรองเท้าเมรี่เจนสีแดงอะเนี่ยแล้วนี้ก็แบบเท้าเมรี่เจนสีแดงจริงๆกะว่าจะหาสั่งซื้อนะแต่ว่าแบบในเน็ตในอะไรอย่างเงี้ยไม่ค่อยชอบ ไม่ค่อยชอบสั่งซื้อรองเท้าในเน็ตเพราะว่าซื้อมาทีไรมันไม่เคยตรงไซส์สักทีเลยก็เลยแบบเจอคู่นี้ก็เลยจัดเลยนี่ด้านในเป็นแบบขนๆด้วย
โอเค นี่เราลองลอง เราเรากองไว้แบบเละมาก
นี่คือ นี่คือ โอเคนี่ก็คือทั้งหมด vlog หนึ่งวันไปตลาดนัดมือสอง
เดอะมิลล์รังสิต
เดอะมิลล์รังสิตนะคะทุกคน
ใครอยากไปก็
ใครอยากไปใครสายมือสองแนะนำมากๆเพราะว่าราคาถูกมากถูกกว่า
ไปได้ ถูกกว่าปัฐวิกรณ์อีก
กว่ากว่าทุกที่ที่เคยมาพูดง่ายๆก็คือว่าไม่เคยเจอถูกขนาดนี้แล้วรองเท้าสวยๆแล้วถูกเยอะมากๆพ่อค้าแม่ค้าเป็นกันเองมากๆอย่างนี้เลยเท่านั้นแหละโอเคไปละบ๊ายบายถ้าใครชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด
เออ รู้สึกแปลกใจมาก เออ
subscribe กดกระดิ่ง
เอออย่าลองทำโชว์
ไปแล้วบ๊ายบาย
ฟู
บ๊ายบายเอ้ยปิดจบด้วยนี้ปิดจบด้วยนี้ดื้อดื้อ
ซื้อ
ดื้อดื้อดื้อ